นินแล้วก็ ดับเบิลยู บี ซี muaythai
นี่แหละครับพรุ่งนี้นครศรีนะครับเปิ้ลฝากมาด้วยนะนี่สภูมิพัฒน์สเตเดียมนะครับ
ครับ
มีมวยดีด้วยนะพรุ่งนี้
ครับ
ฝากมาด้วยเลยทีเดียวเราก็เอาบอกต่อไปอ่า
อ่าครับผมอ่าเรียกว่า เอฟ ซี เอฟ ซีของพี่เปิ้ลนครครับอ่าศึกสภูมิพัฒน์
เออเออ เออเออเออ
อ่าเรียกว่าติดตามกันได้เลยครับ อ่าแล้วก็ไฟแดง หัวหน้าคณะเสียยะเมืองชนครับเป็นผู้จัดการด้วยแล้วก็มีคุณดารุณีพดุงโพธนะครับแม่ยานางค่ายครับเป็นผู้สนับสนุนครับคุณดารุณีพดุงโพธ แล้วก็ฟิตซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยนอนุวัฒน์ยิมครับหกสิบห้าครั้งชนะห้าสิบสามแพ้สิบแล้วก็เสมอสองครั้ง ส่วนฝ่ายน้ำเงินหนึ่งอุบลออัจฉริยะครับ นาย อัธวีเขื่อนนอกนะครับนักชก จากจังหวัดนครราชสีมาดีกรีนี่แชมเปี้ยนประเทศไทยแชมเปี้ยนเวทีมวยสยามอ้อมน้อยแชมป์ลุมพินีหนึ่งร้อยสามสิบปอนด์ครับ หัวหน้าคณะผู้จัดการผู้สนับสนุนครับพี่เปิ้ลนครครับหลวงพร้อมด้วยพี่หลวงคนเดิม ปัจจุบันก็ฟิตซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยเดชรัตน์ครับนี่ครับการันตีคุณภาพเลยครับ อาจารย์สุรัตน์เสียงหล่อครับควบคุมคุณภาพเปรี้ยแข็งแรงแข็งแกร่งทุกคนครับค่ายเดชรัตน์นักชกในดวงใจกันเนี่ยครับพันพยัคฆ์สอสมหมายโอ้โหนี่ดาวดังเลยครับพันพยัคฆ์สอสมหมายแปดสิบครั้งชนะหกสิบแพ้ยี่สิบครั้งครับ
อ้าวมาเริ่มยกหนึ่งนะครับซัดกันแรงๆแล้วเอาเอาข้างล่างไม่เอาข้างข้างล่างไม่เอานะครับอย่าไปปุ้นเปี้ยนปุ้นเปี้ยนปุ้นเปี้ยนเดี๋ยวให้กรรมการงุดหงิดเอาขจับไม่เอาไฟแดงสมิงเดชนะครับน้ำเงินหนึ่งอุบลมาพูดถึงว่าหนึ่งอุบลนี่สมัยก่อนในอดีตนะ
ครับ
ลูกศิษย์ของอาจารย์โพส
ครับ
หนึ่งอุบลศิษย์เลิศชัยไงตุนเป๋ตุนเป๋
โอ้โหอันนั้น
อ่า
เอาละครับคู่นี้ชิงกันแล้วนะครับซ้ายกับขวาซ้ายของสมิงเดชนะครับขยับเข้าไปนี่ออกซ้ายหนึ่งอุบลก็ไม่กลัวแล้วครับมีแข้งขวาโต้คืนวงในนี่ก็ศอกนี่อันตรายด้วยกันทั้งคู่นะครับเริ่มจะงัดออกมาแล้ว
นี่แหละครับทูฟยูมวยมันมันสุขต้องขอบคุณนะครับท่านดรพงศ์วิเศษไพฑูรย์ในนามของ ซี พี เจริญโภคภัณฑ์อาหารจำกัดมหาชนนะครับท่านนี้ไม่ต้องห่วงเลยทีเดียวมีแต่ให้ก็ให้อย่างเดียวเลยในเรื่องหัวใจสุดๆสุดๆจริงๆอ่ะมาบนเวทีนะครับคู่เอกวันนี้ฝ่ายแดงสมิงเดชเอาซ้ายโอ้โหเตะสวยนะครับโอ้ลงดานประตูไปทีนึงซ้ายล้วนๆเลยสมิงเดชแดงคู่นี้ดูดีเลยนะครับน้ำเงินหนึ่งอุบลเอา แฟนแฟนหมัดมวยนี่ไม่ต้องห่วงเลยนี่นะครับที่สนามมวยนานาชาติรังสิตในสนามนะครับคุณอำนวยเกตบำรุงครับ
ครับ ในสนามใจดีครับคุณอำนวยเกตบำรุงท่านรองในสนามครับพี่บอยคุณเพิ่มพูนทรัพย์เกตบำรุงครับ แล้วก็เนี่ยครับต้องขอบพระคุณสำหรับท่านดรพงศ์วิเศษไพฑูรย์ครับประธานที่ปรึกษากิตติมศักดิ์ครับ มวยมันวันศุกร์ศึกเพชรยินดีแล้วก็มวยมันสนั่นเมืองครับสมหมายครับพรุ่งนี้นะครับที่โรงเรียนทีปังกร วิทยาพัฒน์นะครับอำเภอบ้านแพ้วสมุทรสาครครับอ่านี่ครับ คุณบอลมหาชัยครับศึกลมพลคนมีเพื่อนแล้วก็อีกหนึ่งรายการครับศึก muaythai ลากย่าสู่สากลเมืองตักศิลาครับที่ศูนย์การค้าเสริมไทยคอมเพล็กซ์จังหวัดมหาสารคามถ่ายทอดสดทางเพจมวยเด็ดเจ็ดแปดเก้า คู่รองเก้ามงคลเจอกับชยกรครับคู่เอกเพชรศิลาเจอกับเสาโทครับโอ้ยชมฟรีด้วยครับ ศึก muaythai ลากยาสู่สากลเมืองตักศิลานะครับ จังหวัดมหาสารคามแล้วก็อีกหนึ่งรายการครับพรุ่งนี้เหมือนกันครับที่นครราชสีมาครับที่เวทีมวยเต็นท์รถดาบเจตเยื้องปั๊มปตทจักราชนะครับอำเภอจักราชนครราชสีมาศึกดาวรุ่งรถสวยจ่าเจตสายพลิ้วคู่เอกยอดเพชรงามรถสวยจ่าเจตสายพลิ้วเจอกับจงสนั่นลูกบุญมีครับที่โคราชอ้าวสามรายการนัดดีครับ
เอาละครับ เดินขยับไปเรื่อยนะครับ หนึ่งอุบล ดูว่าจังหวะฝีมือจะช้ากว่าหน่อยนะครับโอ้โหสมิงเดชนั้นมีแข้งซ้ายคอยสกัดเอาไว้แต่หนึ่งอุบลนี่ไม่สนเปิดเกมแล้วมีทั้งแข้งทั้งหมัดนะครับวงไหนนี่ก็เริ่มจะไล่แขนแทงเข่าได้เจ็บๆเหมือนกันสมิงเดชก็คอยไล่แขนแล้วก็มีศอกสลับนะครับคู่นี้นี่ดูว่าใครหลุดใครหลวมนี่มีสิทธิ์ลงไปได้ทั้งคู่ครับ
นี่นะครับแม่จัดยังไงเนี่ยแฟนได้ลุ้นกันตลอดเอาฝ่ายแดงสมิงเดชน้ำเงินหนึ่งอุบล เอายกขวาไปซ้ายมาซ้ายมา เอาขยับอีก หนึ่งอุบลขยับไปขยับขยับ เข้าใกล้ไปเรื่อยนะครับเอาขวาสายอย่าซ้ายไหมเอาโต้ไปโต้ไปสองดอกสมิงเดชหนึ่งอุบลขวามา มันต้องอย่างนั้น
โอ้โหนี่ครับวันนี้คู่เอกครับมวยมันวันศุกร์นี่ครับนักชกระดับแชมเปี้ยนระดับค่าตัวเงินแสนว่าอย่างที่เรียนไว้ครับเจ้าของตำแหน่งแชมเปี้ยนสถาบันหลักสามเส้นด้วยกันทั้งคู่ทั้งมุมแดงแล้วก็มุมน้ำเงินครับโอ้โหสุดยอดจริงๆวันนี้
ถือว่าถูกคู่เลยนะครับโอ้โหสมิงเดชอาศัยจังหวะสองครับชกในเกมตั้งรับแล้วก็สาดซ้ายแรงๆนะครับมีหมัดมีศอกสลับหนึ่งอุบลไม่สนขยับเข้าไปแล้วครับตอนนี้เริ่มจะมั่นอกมั่นใจมีการกวักมือนี่ ท้าทายกันด้วยนะครับเอาดูครับ แข้งขวา สมิงเดชก็ยักคิ้วแล้วครับ ซ้ายโต้คืนเหมือนกันซ้ายกับขวานะครับชิงกันออกครับ
เอาขยับมาเรื่อยนะครับเอาหนึ่งอุบลหนึ่งอุบลขวาไป เอาตอนเข้าในสามเหลี่ยมเอาสมิงเดชขยับขยับขยับเอาเอาขวามาหนึ่งเอาซ้ายไปสวยซ้ายอีกดอกสองดอกเอา สายใช้ได้นะครับของสมิงเดชหนึ่งวนต้องแก้ให้ได้ขยับไปอีกหาเรื่องทะเลาะอย่างเดียวเข้าใกล้ไปเอาทีไปทีเนี่ยหมดยกหมดยก
สีสูงขอบคุณน้ำยาบ้วนปากสบู่เหลวอาบน้ำแปลงต้นมานิโลสขอบคุณ ที พี ไอ Biosan และ ที พี ไอ Green Alkaline Wash รวมถึง เจ เจ ปอไก่ชนครับบ้านทาเลกุมภาวาปีอุดรธานีอาทิตย์ที่สามสิบตุลาคมนี้ครับท่านใดมีไก่ชนดีๆนี่ไปเจอกันได้ครับที่อุดรธานีครับมีคุณจิ้น เจ เจ ครับบริหารงานแล้วก็คอยดูแลต้อนรับอยู่ครับ เจ เจ ปอไก่ชน
เอาละครับมาตามกันต่อนะครับยกที่สามโอ้โหหนึ่งอุบลนี่มียาฉีดมา สองหมื่น บาทส่วนสมิงเดชก็มียาฉีดมา สามหมื่น บาทนะครับดูว่าใครจะคว้ารางวัลอาชีพไปครองเริ่มเดินเบียดเดินชนแล้วนะครับหนึ่งอุบลทีมงานนี้บอกให้เบียดเข้าไปอย่าไปยืนคุยอย่าไปเล่นฝีมือนะครับแล้วก็พยายามจะเบียดจะปล้ำในสมิงเดชนี่มีลูกถีบคอยสกัดเอาไว้นี่แหละครับศอกแล้วก็แข้งซ้ายคอยสกัดครับ
เอาสายล้วนๆนะครับสมิงเดชเอาหนึ่งบนเข้าใกล้ไปเรื่อยอรันลูกกลางนะครับผู้ห้ามบนเวทีเอาหมัดไปเอานายหาเรื่องอย่างเดียวนะครับไม่ทะเลาะไม่ได้นะครับทางหนุ่มบนเอาสมิงเดชเอาขาไว้กรรมการแกะแยกก่อนนี่แหละความมันนะครับทูพยูมวยมันวันศุกร์ มันเอา เดินอย่างเดียวเลยทีเดียวไม่ใช่เดินงานกุศลนะครับเดินเดินลุยอย่างเดียวเลยหนึ่งอุบล นายของเอาถอยตัวเด้งมาหนึ่งล็อกไว้ทีมเลยเอาเล่นมาสุมยานของจ็อกกี้สิทธิ์กันภัยแล้วเอาเอาเท
โอ้โหนี่ครับมาทางมวยทรงมวยคล้ายๆกันเลยครับนอกได้ในดีมาแต่ว่าคนหนึ่งครับมาซ้ายจากอุดรมาแล้วก็ขวาจากโคราชอ่าขยับเดินเข้าไปเคลี้ยงกับบ้านไปก่อนหนึ่งอุบลนี่ครับมามีเข่าเสียบสกัดไว้สมิงเดช
หนึ่งอุบลต้องลงทุนแล้วครับทีมงานนี้บอกให้เบียดอย่างเดียวชนเข้าไปแล้วก็จะปล้ำในตีเข่าสมิงเดชเล่นในเกมตั้งรับนะครับมีเตะซ้ายแทงซ้ายแล้วก็มีศอกสลับโอ้เกมก็ยังถือว่ายังเร้าใจนะครับแลกกันเจ็บๆทั้งนั้นเลยนะครับไม่มีใครยอมใครจริงๆมวยคู่นี้
เอาสมิงเดชแดงนะครับน้ำเงินหนุ่มบนมามาเป็นยาโอ้แตกแล้วอ่ะเอาใต้ตาใต้ตาซ้ายแตกแล้วนะครับทางหนุ่มโอ้ยทำท่าจะทำท่าจะถอดนะครับพอแตกนี่เห็นเลือดไม่ได้เอาเข็มละเอาฟันเลยย้ำย้ำเลยนะครับย้ำเลยศอกล้วนๆปักสาวแหวกรังเอายังไม่เปิดช่องย้ำโอ้ โลกมืดเลยนะครับยกสามนะครับปักศอกทีเดียวขวาโอ้โห นี่แหละครับศิลปะแม่ไม้ muaythai โอ้โหนี่ทุกลูกเลยอันตรายรอบด้านเลยแม่คู่นี้นะครับซัดกันแล้วก็สมิงเดชนี่ครบเครื่องเลยนะครับมาดผู้ชนะโอ้โหดูดิ ยกสามนะครับอรันลูกกลางชูมือเลยนะ นี่นะครับสมิงเดชนอนุวัฒน์ยิมนะครับโอ้โหวันนี้ก็มากับความโหดเลยอ่ะต่อยแบบไม่เลี้ยงไข่เลยนะครับหนึ่งอุบลนะครับโอ้โหโดนเข้าไปเดี๋ยวขอภาพขอภาพช้าอีกนิดนึงนะครับแม่ดูดิยกสามนะครับอ้าวมาดูภาพช้านะครับ นี่นะครับตามคำที่โอ้โหหนึ่งศอกแล้วอ่ะโดนโหนกแก้มนะครับ แกกะจะคล้องจะตีโอ้โหแทงเข้านี่แหละไม่ปล่อยเลยนะครับเหมือนกับฉลามนี่ได้กลิ่นเข้าเลยต้องตามนะครับต้องตามต้องติดตลอดเลยโอ้โหลูกนี้เรียบร้อยเลยนะครับแกมาเป็นยาตำราหลวงเลยอ่ะโดนล้วนๆโอ้โหปักศอกลูกนี้นะครับศอกขวานี่ซ้ายยังไม่เท่าไหร่ ค้ำไปหนึ่ง นี่ดูดิแกแกตั้งเลยนี่แหละครับปักษาแหวกรางลูกนี้ทีเดียวเลย